ไม่ได้มันต้อง
ป๊าดดอกแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้องหูน่ะอู้ยกขึ้นเบิ่งดูใหญ่กว่าหนายด่าวะ
Ale já to stejně nemám zapnutý. Oni za to chtějí víc peněz. Já to
Najít
Ale tady, když to roste. Pamatuješ, že jsme tady byli s tím Patrikem? To byly stehno, to byly
สวัสดีค่ะ พี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วเด้อจ้า พ่อกับลูกพ่อล่ะพี่น้องเสียงดังลั่นอยู่พุ่น ไปน้ำกันเลยจ้า พี่น้องเสียงพ่อกับลูก เฮ้ยนั่นไง เห็ดอะไร เห็ดกินไม่ได้
Musíš hledat a sprintnout. มันไม่ได้มันต้อง
ป๊าดดอกแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้องหูน่ะอู้ยกขึ้นเบิ่งดูใหญ่ก็หนายด่าบ่แต่เบิ่งหูยตาป๊าดขูดขาลูกละ
Jak má malou sánku.
โอ้ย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 ขอบคุณขอบคุณเจ้าป้าเจ้าเขา
Tak to je lepší trošku než pravá.
ดอกแรกดอกแรกมาแล้ว หน่อยดาเจอดอกแรกเห็ดโชคดี แม่เจอเห็ดผึ้งแม่มดในพี่น้องดอกงามงาม ปุ่นนะ ดอกบักใหญ่เลย ดอกแรกมาแล้ว อุ้ย อุ้ยดอกใหญ่คักใหญ่แน่มึง สดๆเลยเดี๋ยวจ้าเบิ่ง นี่ มันกำลังสิขึ้น เห็ดผึ้งแม่มดหน่อย เห็ดไตไก่ เห็ดห้าดาว <laughs> กับเห็ดมันปูใหญ่พี่น้อง เด็ดเห็ดห้าดาวเมดาแซ่บคักแซ่บเนี่ย โอ้ยพอได้อันนี้อะพี่น้อง เห็ดอัน เพิงแม่มดแต่ว่าดอกงามงามแซ่บแซ่บเดี๋ยวนี้เน่าแล้วโอ้ยหัวหลุดบ่เอาตัวน้อยโพด มึง อุปุอยู่ แม่เอ้ย น้องไอดาโทรหาวันวันจักอยู่ไส ปาดพอแล้วดอกแรกแหกหมัน เมืองขาพี่น้อง เนี่ย บ่ให้เอิ้นพี่น้องก็จ้าสิเอิ้นไผเนาะพี่น้องเนาะมาเก็บผู้เดียวก็สิเอิ้นพี่น้องตัวมาเก็บเป็นหมู่มึง พี่น้อง เนี่ย ถมกัน ปิดไว้ มึงเนี่ยมึงเนี่ย ปาดเถอะ ขาเหลือง โอ้ยขาเน่า โอ้ย เออ บ่หนาวพี่น้อง ได้อยู่จ้า แน่นดีคักพี่น้องเอ้ย พอเห็ดแซ่บอีกแล้วเห็ดไตไก่ อุ้ย นะ มันคือเห็ดอัน เห็ดตับเต่าบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งพี่น้องโอ้ย ขาขาวโบ๊ะเลยอันนี้ มัน หาอีกกันมีอีกบ่ นี่ขาแน่นดีค่ะ แต่ขาสั้นสั้น ขาสั้นหางขาแน่น ขาสั้นตุ๊ปุ อัน <laughs> ผู้ใดอยากเห็นหน้าคนเก็บก็เบิ่งเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ ตุ๊ปุคือกันนี่แหละพี่น้อง <laughs> หน้าคนเก็บก็เป็นตุ๊ปุจังซี่แหละนี่ หน้าอ้วนอุปุคือจังเห็ดนี่แหละจ้า โอ้ย ดอกนี้ นี่ โอ้ย นี่นะ ฮอยฝรั่งเพิ่นก็เก็บตัดขาเพิ่นนั่น เพิ่นย่าง เพิ่นพ้อแต่ดอกใหญ่ๆดอกพี่น้อง ฮอยเพิ่นตัดขาถิ่ม เพิ่นเวินเป็นเวนอยู่ มื้อวานบ่ได้มาพี่น้อง มื้อวานนี่ไปงานวันเกิด ญาติพี่น้องทางปู่ ก็เลยบ่ได้มา เสียดายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้าป่าเห็ด พุ้นน่ะพี่น้อง ฝรั่งมาเบิดครอบครัว พุ้น ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ เธอ ขาเน่าพี่น้อง เออ พี่น้อง เบิ่ง โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวเห็นอยู่พุ่นน่ะ พุ่น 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 ตะเหมาะอยู่ พาไปเบิ่ง โอ้ย พุ่นน่ะ นี่ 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 น้องเห็นนำบ่น้อ <laughs> อย่าวินเด้อพี่น้องเอ้ย แม่ดาก็วินคือกันเด้ นี่ คันว่ามันสิแก่มันก็ยังมีดอกอ่อนอยู่เด้พี่น้องนี่ จั่งซี้ไหมพี่น้อง ฮอดมื้ออื่นมื้อฮื้อมันก็สิ แต่ว่ามันหังบ่ใหญ่ดอก คันเป็นจั่งซี้นี่มันเป็นกระแด่งแล้วเนี่ย นี่ สามดอกเรียงกัน นี่ ฮอยฝรั่งเพิ่นเอาเด้นี่พี่น้อง เพิ่นสิตัดเอา เพิ่นสิเอาแต่ดอกมัน ขามันเพิ่นบ่เอานี่ เนี่ย เราเพิ่นก็สิบ่เห็นดอกแบบนี้อะพี่น้อง เพิ่นบ่เหลียวเห็นน่ะ นี่ มันหังก็สิขึ้นมา เห็นบ่เนี่ย เพิ่นบ่เห็นเด้เนี่ย ส่วนมากก็สิได้เก็บเอานำตามหลังฝรั่ง <laughs> ฝรั่งเห็นดอกหนึ่งอะ มันสิอยู่ใกล้ๆกันแหละพี่น้อง โอ้ น่ะพี่น้อง ตุ๊ปุอยู่นี่ พู้นน่ะ พ่อกับลูกไปไสน้อพี่น้องเอ้ย ได้บ่น้อเห็ด นี่ได้บ่ไปไกลทางดอก เลาะอยู่นี่ซอง เก็บซ่าๆเนี่ยพี่น้อง มันก็ได้เก็บอยู่ นี่ ดอกนี้หังงามค่ะคนนี้ โอ้ย มันกำลังเอาะๆเลย เอาะๆ พุ่นน่ะ เอาะคักเอาะแน่ ดอกอ้อๆอะไรนี่ โอ้ยพ่อ เจอพ่อกับลูกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย พุ่นน่ะ ได้ไหมครับ อู้นี่ ดอกนึงนี่ มาเก็บเอา
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วเหรอ
คุณมีกี่
เอาไหนมาดูสิ ใครจะได้เยอะกว่ากัน ไหน อู้ ใครดุ้งยกดู อู้ไอ้น่าก็ได้เยอะนี่คุณน่ะ อุ้ยพี่น้องเพิ่นได้ดอกอย่างงามเลย
Mám pro tebe špatnou zprávu.
Dělá máma, ty vole, už tady na 50 metrů, vole. To má jiný lidar, vole.
ฉันได้ดอกสวยสวยดูสิฝรั่งบอกอู้ฝรั่งเอาแต่ดอกไอเอาแต่ตัวใหญ่ๆๆตัดตัดตัดโอ้ยมานั่งตัดกันเถอะลูก
อุ้ยอะไรก็ได้เนี่ย
ไปสิไปรอฉันตรงนู้นฉันจะไปตรงนี้เนี่ย
Já chci ale do auta, jak
โอ้ยผู้นั่งตัดเห็ดพี่น้องเอ้ยดอกเท่าๆเอาเบิดพอกับลูก โอ้ยบัดไปฮอดบ้านอยากกินแต่ดอกงามๆเด้พี่น้อง เลือกกินแต่ดอกงามๆบัดเก็บแต่ดอกเฒ่าๆบอกอย่าเอาปานใดก็เอาโอ้ยเนาะ พี่น้องได้หลายแล้วพุ่นน่ะ เจอพ่อกับลูกหันพุ่นแวะออกพุ่นทางพุ่นละเพิ่นว่ายุงกัดเพิ่นฮือมันอีหยังกัดเพิ่นน่ะฉีดยาแล้วแต่ว่ามันบ่แม่นอีเห็บดอกพี่น้องเพิ่นว่าเป็นจังตัวยุงพ่อกับลูกมันก็ได้แต่ดอกขี้ลายๆพี่น้องได้ดอกงามสองสามดอกนอกนั้นก็เทิงเฒ่าเทิงโดนแทะเห็ดหัวส้มขาลายพี่น้องบ่ค่อยเจอได้แม่ด่าโดนๆจะเจอทั้งนี้งามคักงามแน่ พี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ ขาเพิ่นแม่งเลย ขาโดดเจาะ พี่กำลังโผล่ขึ้นมา หัวส้มๆ ขานี่อ้วนตะปุเลย โอ้ย ดอกนี้ขาขึ้น โอ้ย เจอฝรั่งหลายคนอยู่พี่น้อง เพิ่นก็ได้อยู่ได้พี่น้อง พากันได้ มีแต่ดอกบานๆเฒ่าๆพี่น้อง เพิ่นได้ อันนี้มันเห็ดอีหยังนี่ เพิ่นเอาแต่ดอกอัน เพิ่นเห็นแต่ดอกนั้น เพิ่นย่างไวปานนั้นเนาะ นี่ เห็ดสีชมพูมางามแท้ เอาไปฉาบ ฉาบน้ำมัน เห็ดก็บ่ได้ออกเลย ซุหม่องเด้พี่น้อง บ่ได้ออกไปแบบทุกป่านะ เป็นบางป่า เป็นบางหม่อง คือจั่งฝนมันตกแลนน่ะพี่น้อง หม่องหนึ่งซุ่ม บางหม่องก็แห้ง โอ้ นี่ เห็ดผึ้งแม่มดนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ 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 ดอกบักอย่างงามเลยนี่ เอ้ย เห็ดชมพูอ่อนๆจังซี่สิเอาพี่น้อง อู้ ลมแฮงคัก มันเป็นลมแฮงแบบมันเสียงพัดใบไม้วือวือพี่น้อง เย็นเย็น เย็นสบายคักอากาศ อู้ เย็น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 ชื่นใจ ผึ้งแม่มดพี่น้อง กำลังงามๆเลย กำลังดอกอ้อๆ ดอกนี่ บรรยากาศดีดีพี่น้อง แต่ว่าฝนกำลังสิลงเม็ด นัดเจอกันอยู่ถนนใหญ่ พ่อกับลูกโทรว่าอีก 3 นาทีก็ฮอดถนนแล้วว่าซั่น แม่ดามาถ่าอยู่นี่เป็น 10 นาทีแล้วพี่น้อง สงสัยจะออกผิดทางแน่ๆเลย นัดเจอกันว่าซั่น อยู่ถนนใหญ่สิออกจากป่าแล้วพี่น้อง เพราะว่าฝนลงเม็ดแล้ว ดินก็เริ่มแห้งแล้วเด้พี่น้อง ฝนบ่ต่อเนื่องเนาะ พู้นแม่แน่ย่างเข้าไปเก็บทางในๆพุ้นล่ะพี่น้อง โอ้ ได้เต็มตะกร้าเลย เก่งมาก เฮ้ย เจอพ่อกับลูกแล้ว เต็มกะต่าพุ้นน่ะ กะต่าน้อยพุ้นเต็มกะต่าเลย ลูกชายได้กี่ดอก
ไม่รู้
ฝนตกแล้ว เจอพ่อกับลูกแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ได้เต็มกะต่าแล้วพี่น้อง แม่ดาก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ พ่อกับลูกก็ว่าเต็มกะต่าย้อนอีหยังอะพี่น้อง มีแต่ดอกเฒ่าๆ ดอกเฒ่าๆ ดอกบานๆ เอาเบิดพี่น้อง ไปฮอดบ้านแล้วเละตุ้มเปะ เลือกกินแต่ดอกงามๆบัดนี้ ป๊าด พี่น้องเบิ่งดอกไม้ริมทางเลยพี่น้อง ลมพัดเย็นสวยๆซะแล้วงามงาม โอ้ย แม่ดาสะออนบรรยากาศ พู้นพ่อกับลูกพี่น้อง ใกล้สิฮอดรถแล้วพี่น้อง คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุนช่องแม่ด้า Channel ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า